สวัสดีค่ะแม่นหยังคือกากสากอยู่บัดทีนี้เดี๋ยว
สวัสดีเจ๊ตู่
อ้าวหันว่ามีสูตรเด็ดว่าซั่น
โอ้ยเด็ดบ่เด็ดก็ได้บ้านหลังละล้านพุ่นแล้วครับ
เอ
ป๊าด
อคือคัก
ไม่ได้ธรรมดานะจ๊ะพี่น้อง พวกเจ้าสิมาเอาสูตรบ่
อยากได้สูตรดีสูตรเด็ดของเจ๊ตู่ครับผม
โอ
ได้ยินคนสร้างคนลือกัน
้ แต่ว่ามันเข้าเข้าอีหลีเด้เข้าเข้าทุกงวด ถ้าถามว่าเจ๊ตู่เข้าดีบ่สองตัวนับไม่ถ้วนเข้าเข้าตลอด แต่ว่าจะปล่อยแค่ลงกลุ่มเพราะว่าเจ๊ตู่บ่ค่อยอั่นบ่ค่อยเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องก็สิเห็น แต่ว่ามื้อนี้สิให้เลยพี่น้องเตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลย
อืม
เตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลย บอกเลยว่ามาแท้แน่นอนฟันธงเลยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
สามตัวแตกนะสามตัวแตกล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ตามตัวเตีย
แล้วเจ๊ตู่สิให้เม็ดเดียวพร้อมสามตัว
โอ้
เลขสูตรเด้แต่ว่าก่อนที่สิไปเลขสูตรสามตัวนี่ให้พี่น้องเอาเลขวิ่งไปก่อนเนาะเลขวิ่งเจ๊ตู่นี่สิมีอยู่สามตัวแต่ว่าจะเป็นตัวกันตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง วิ่งบนเก้าวิ่งล่างสี่ตัวกันสองค่ะพี่น้องค่ะ กันสองเด้อพี่น้องเด้อสามารถจับใส่กันได้เพราะว่าเพิ่นเคยกอดข้อกันมาสามตัว เก้าสองสี่เอาไปหมุนเล่นได้ ตัดเล่นได้จับเล่นได้หมุนอยู่ในหันก็ได้เก้าสองสี่สี่สองเก้าอยู่ในหันก็ได้
ครับ
แต่ว่าโตที่ว่าเจ๊ตู่บอกว่าให้เอาใส่กระสอบนี่ เอาเงินมาเลยมาไว้ถ้าใส่กระสอบนี่ หลายๆคนก็สิว่าเจ๊ตู่โม่เนาะเพราะว่าเจ๊ตู่เคยถือแล้วนั่นนะอันนี้ก็คือเจ๊ตู่เคยถือแต่ว่าบ่เคยออกช่องเนาะออกแต่ออกช่องก็ออกแบบว่าออกทูๆไถๆไปซื่อๆเม็ดเดียวพี่น้องบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังบอกเลยว่าบาฟ้าไว้ก็บ่ฟัง
โอ้
เก้าเอ้ยแปดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวค่ะพี่น้องแปดเก้าหนึ่งเม็ดเดียวบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังให้พิจารณาเอาเด้อมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แต่ถ้าว่าพี่น้องบอกว่าคือเม็ดเดียวคักแน่แท้แต่ว่าเจ๊ตู่ก็มีโตหนึ่งอีกโตเครื่องกระสอบนั่นน่ะโตเครื่องกระสอบนี่เป็นโตร่องเนาะพี่น้องเนาะโตเครื่องกระสอบนี่เป็นโตร่องเก้าสี่สองจ้ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้เบิ่งอยู่ดอกเดี๋ยวท้ายๆคลิปเจ๊ตู่สิยกตัวเลขให้เบิ่งให้ฟังเจ๊ตู่เว้าซะก่อนข่อยเป็นคนมักเว้าคันข่อยบ่ได้เว้าท้องข่อยอืดลมบ่ออก
โอ
ให้ข่อยเว้าจัก้หน่อยซะก่อนค่ะพี่
ครับครับ
โดนพ่อเอฟ
น้องค่ะ
ซี เนาะอยากเว้าโดนจักหน่อยว่าซั่น
แม่น อยากเว้าโดนเพราะว่าหลายปีแล้วดิข่อยบ่ได้มาพ้อหมู่เจ้าอ่ะ
ไปอยู่ไสมาหั่นนี่
โอ้ยพูดแล้วเนาะไปหาอยากหากินเดี๋ยวนี้ข่อยไปซื้อที่อยู่เสลภูมิ
โอ
กับซื้อบ้าน
้คือสิร่ำรวยแท้น้อเจตูนี่
โอ้ย กะไคแน่อยู่กะบารมีของพี่น้อง เอฟ ซี นี่ล่ะซอยเนาะ
อืม
ซอยๆกันเจตู่ก็ให้เลขแม่นพี่น้องเพิ่นก็ซอยนั่นนะ <laughs> บ่เป็นอีหยังเด้พี่น้อง
บ่ต้องปิด มันเสียงดัง
เจ๊ตู่อยากหัวผู้เปิดประตูแม่น
เออเปิดออกเปิดเข้าเออ
บัดนี้นี่ก็สิเว้าต่อนะพี่น้องเนาะสองตัวสามตัวเจ๊ตู่เตรียมมาให้พร้อมพี่น้อง เตรียมมาให้พี่น้องหมดคันพี่น้องต้นทุนหน่อยเด้อเจ๊ตู่ฟันธงไปเลขสองตัวนี่ก็คือเก้าหนึ่งกับสี่เก้าแต่ถ้าเป็นลางนี่เจ๊ตู่ฟันธงไปสองสี่เม็ดเดียว พี่น้อง มักกะจัดขัดเฮากะเลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเลขทุกตัวมันเป็นเพียงแนวทาง แต่ว่าหากระสอบมาใส่โหลดบาฟ้าไว้ก็บ่ฟังดอก เบิ่งบ่เบิ่งตัวเลขบ่ข่อยเขียนไว้แล้วเบิ่งบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ยินว่าเจ้ฝันพร้อมแม่นบ่ครับ
ฝันว่าจังไดทันได้ฟังความ
เอา
ฝันว่าจั่งใด
ฝันอยู่
ข่อยฝันว่าพ่อข่อยเพิ่นตุยไปแล้วเนาะพ่อข่อยเล่าให้ข่อยแตกสามตัวมาสามงวดเด้งวดแรกเล่าให้ข่อยสี่เอ้ยงวดแรกเล่าให้ข่อยสามสี่สอง
เว้า
อืม
แต่ว่าเลขมันออกสามสองสี่งวดที่สองมาเล่าให้ข่อยศูนย์ห้าเก้ามันออกลางกับบนนั่นห้าเก้าห้าเก้าหรือเก้าห้านี่แล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้ามันก็แตกแม่นบ่แอดกา
ครับ
นั่นล่ะลอกงวดที่สามนี่เล่าให้ข่อยงวดที่สามนี่เล่าให้ข่อยหกแปดห้ามันก็ถือโต๊ดอีกคือเก่ามันออกแปดหกห้าแม่นบ่งวดวังหันนี่เจตู่ไปขอน้ำปูดำนั่นได้หกสี่หกเจตู่ไปขอได้นะมันก็ได้สามโตสี่งวดแม่นบ่
อืม
นั่นล่ะแล้วบัดที่นี่งวดนี้นั่นเพิ่นมาเห็นเป็นโตคนเลยเด้
อืม
อีหล่าให้พ่ออยู่นำแน่ว่าซั่นเอาอันพ่อสิไปเดือนตุลาว่าซั่นว่าพ่อสิไปเดือนตุลาเด้อว่าซั่นว่าเอาสิอยู่จังใดล่ะพ่อสิไปเดือนตุลาให้พ่ออยู่นำแน่เจ้าอันเจ้าสิอันคันนั้นมีแม่ยิ่งผู้หนึงเว้าขึ้นมาคันสิอยู่นำเขาก็พาเขาห่างเขามี
แตกซะ
แตกเลย
แตก
แตกแล้วเลขข่อย
อื
คัน
มก็จะแม่น
คันคันคันเจ้าสิอยู่นำเขานั่นพาเขาห่างเขามีเด้อ
บ่แตก แตกอี เออ
บ่ซั่นเขาเจ้าว่าน่ะผู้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 แม่ยิ่งน่ะเว้า
อืม
บัดนี้เล่าเลยว่าเว้าขึ้นใส่หูเฮาเลยเด้ติดหูเลย
อืม
แล้วเว้าคำเดียวเลย บอกเลยเจ็ดห้าเม็ดเดียว
โอ
อืม
แต่ว่าข่อยก็อ้ยากบอกว่าเราตุยไปแล้ว ถ้าพี่น้องสิลดก็ลดได้ลดลดลงข้างล่างเป็นเจ็ดสี่หรือว่าถ้าผู้ลดทางข้างหน้าก็สิเป็นหกห้าเนาะหกห้าอันนี้ก็ใส่ดุลพินิจเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแต่
มันสิหลายโตนแล้วสิเอาแคนๆนี่ตัวใดนี่
ก็นี่แล้วก็เจ็ดห้านี่แหละเพิ่นบอกเจ็ดห้าแม่นเนาะเพิ่นบอกเจ็ดห้าเนาะ
เจ็ดห้าเลย โอ้ นี่นะตัวที่ซื้อนี่
นั่นล่ะ สำหรับเลขฝันที่เม็ดเดียวโคโลพี่น้องเจ็ดห้าเม็ดเดียว
อืม เจ็ดห้าฝันบัดเลขสูตรมีตัวใดก็
เลขสูตรนี่บ่เลขสูตรของข่อยนั่นสามโตนั่นเก้า
กระดาษเขียนไว้ใส่
นี่นี่นี่ข่อยเขียนมาอยู่นี่
โอ้
เออโอ้
เอ้า
ย เจ๊ตู่
เสียงไว้
นี่น่ะ
เสี่ยงไว้ทั้งหลังพู้นน่ะ
อยู่
โอ้ยข่อยก็
มีเจ็ดห้าบ่ล่ะหั่นน่ะ
มีแล้วเนาะข่อยเตรียมพร้อมหมู่เจ้าสิพร้อมสิเบิ่งไปพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
พร้อมสิเบิ่งไปคันพร้อมสิเบิ่งแล้วข่อยสิให้เบิ่งแต่ว่าข่อยบอกเลยว่างวดนี้บาฟ้าไว้ก็บ่ฟังเฮ็ดจังได๋ก็ออกเฮ็ดจังได๋ก็แตกเมื่อกี้นี่แตกไปแล้ว
แก้ว
ใบหนึ่งแม่น <laughs>
อืม ครับ
แล้วข่อยคิดว่ามันสิแตกเลขข่อยเพราะว่ามันแตก
บ่งั้นมาหันแก้วแตกเป้ง
เอา
เออ
เลยเนาะ
เอากระสอบเตรียมไปใส่เงินเลยว่าติครับ
เตรียมกระสอบไว้ถ้าใส่เงินเลยได้ใส่แท้ล่ะแต่บางคนเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเพิ่นว่าข่อยสิหยิบกระสอบไปไว้ข้างๆเจ้าว่าซั่นเลยเว้ากับเจ้นุชอยู่เพิ่นสิหยิบมาไว้ถ้าใส่ข่อยดึกลงน้ำบ่เจ้ซั่นดอกว่าแต่ว่าบ่แม่นดอกเฮ็ดจังได๋ก็ต้องได้ใส่เงินล่ะ
อืมครับผม
เพราะว่าเข้าแท้ๆแตกแท้ๆบอกเลยว่าแตกแท้ๆ
อืม
เบิ่งบ่เบิ่งตัวเลขบ่เดี๋ยวนี้
เอาเอาเอาอยากอยากเบิ่งแล้วครับ อยากเบิ่งแล้ว
อยากเบิ่งแล้วแม่นบ่เอ้านี่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดเต็มพี่น้องชุดเต็มเต็มสตีฟเลยค่ะเจ๊ตู่ให้ชุดเต็มชุดนี้ไม่พลาด
อืมครับ
มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ชุดนี้ไม่พลาด
ชุดนี้นี่บ่พลาดคันผู้มักสายออกกำลังกายนี่แห้งบ่พลาดค่ะออกกำลังกายนี่สามตัวมานะสามตัวมา
อ่าจับนิ่งๆเด้อ
สามตัวมาหนึ่งตัว
มาสองแล้วเนาะ
มาสองตัว โอ
มาหนึ่งโตน้ ขาดทุนตัวมาสองตัวเนาะดีบ่ดีกอดข้อกันมาพร้อมพุ่นแล้ว
โอ้ ดีบ่ดีมาก
เข้ามากี่งวดแล้วเจ๊
คันสองโตนั่นนับบ่ถ้วน
โอ้
แต่ว่าคันสามโตนี่มาติดต่อกันนี่ก็คือสี่งวดงวดนี้งวดที่ห้า
อืม
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่ห้า
เป็นสูตรนั่นบ่
ไม่ได้โม้ใช่ไหมนี่
บ่ได้โม้บ่โม้
อาหารมาทางนี้นะครับผม
อืม ของแท้ๆเลย
ของแท้
โอเค
อืม
นะครับ
ๆอันนี้ชุดเต็มเด้ชุดเต็มที่เกตู่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ชุดเต็มค่ะชุดเต็ม
ตัวเดียวอยู่ไสเจ้
ตัวเดียวกันคือนี่เด้เก้าหนึ่งนี่
เก้าหนึ่ง โอ
แมน้ตัวเดียวหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้ากลับน้ำเนี่ยล่ะพี่น้องอันนี้เลขฝันเด้อนี่เด้อเขียนไว้ให้นี่เลขฝันค่ะพี่น้องค่ะ
ตัว
ฝัน
ฝันฝันว่าพอเพิ่นบอกเจ็ดหาเม็ดเดียว
พอสิเสียไปแล้ว
แมนเพิ่นเสียไปได้แล้วเพิ่นเทิงเออแล้ววะแล้วเพิ่นก็มาบอกความดีว่าพอสิไปหนึ่งตุลาว่าซั่นว่า
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
พอสิไปหนึ่งตุลาว่าซั่นว่าเพิ่
หนึ่ง
ครับผม
นเว้าน่ะ
ตุลาก็พอดีตัวนั้นนะ
อืม เข้าคักเนาะ
ก็นั่นแล้ว
อืม
ก็ลืมแม่นสิแม่นสิออกหนึ่งตุลาก็บ่รู้จักเจ็ดเจ็ดหาแหม
อืม
ข่อย
ไม่แน่แล้วเนาะเจเนาะ
ข่อยก็ ข่อยก็บ่ได้เน้นให้พี่น้องเพิ่นซ้ำเด้
ครับ
ข่อยลืมคิดพ้อว่าเพิ่นบอกว่าหนึ่งตุลา
ก็เน้นเน้นเน้นตอนนี้เลยเอา
เออ
บอก เอฟ ซี เลย
ก็เน้นแล้วเด้ก็ยังว่าบาฟ้าไว้บ่ฟัง
เออ เออนั่นแหละ
หนึ่งตุลาแบบว่าจั่งใด
เอาเจ็ดห้าเด้ยายเจ็ดห้าแหม
สิออกวันที่หนึ่ง
ก็ออกวันที่หนึ่งตุลาไง
ออกวันที่หนึ่งตุลาน่ะเจ็ดห้า
อืม
พ่อที่เสียไปแล้วมาเข้าฝัน
แม่นเพิ่นมาบอกว่าให้พ่ออยู่นำแน่ให้พ่ออยู่นำแน่เด้อล่ะแล้วมีแม่หญิงคนหนึ่งว่าถ้าสิอยู่นำเขากับพาเขาห่างเขามี
เออ อืม
เออเจ็ดห้าเม็ดเดียว
บอกเป็นโตเลยหั่น
บอกเป็นโตนี่
บอกอีหลีอีหลอนี่
อีหลีนี่ตีประมาณตีสามตีสี่สิลุกขึ้นสวดมนต์
อายุเราเท่าใดหั่นน่ะ
อายุเล่านั่นที่เล่าตอนเล่าเล่าอ่อนก่อนเล่าสินั่นก่อนเล่าสิเสียนั่นเจ็ดสิบสามปี
เราเสียน่ะอือ
เจ็ดสิบสามปี
อืม
แต่ว่าในฝันเจ็ดสิบห้า
แต่ว่าเราบอกเจ็ดห้า
เจ็ดห้าแล้วเราบอกความนี้ว่าพอสิไปเดือนตุลา
หนึ่งตุลาโอ้โห
เออ นั่นแล้ว
เอา
เราบอกแบบนี้พร้อมเด้
ยกอีกรอบแม่ยาย
ขอดูอีกรอบนึงครับเจ๊
เอา
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ฝันคักอยู่ดิ
โอ้ฝันดีนะฝันคักเลยเนาะ
ชอบกะจัดคัดกับผ่าน
เอาหั่น
พ่อที่เสียแล้วมาบอกนะเจ๊เนาะ
เพราะว่า
แม่นขอเพิ่นดิ
ครับผม
เจ้าไปเจ้าก็บ่จงมูลไว้ให้ข่อยจักเม็ดเนาะพอแต่ดอกจงแต่หนี้ไว้ให้ข่อยซั่นดอก
อืมเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เราก็เลยสิได้ให้ก็บ่จักเราสิให้มูลก็บ่รู้จัก
เราจะให้ปลด
แมน
เพราะว่ามัน
หนี้บ่เจ้
อยู่
แม่นฝันดีเนาะ
แม่เอาเป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ